โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่าอีกรอบนึงนะครับ ก็วันนี้นะมาอยู่กับผมในแอป Litmatch นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเปิดเพลงในปาร์ตี้นะครับ เห็นมีหลายคนนะครับขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับนะอยู่ในรหัสรองของผมนะครับ เราเด็ดนะ ชอบชาย <laughs> โอเค ผมก็ได้สร้างห้องของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปเลย ปาร์ตี้ของฉัน นี่นะครับ เช่นผมอันนี้แล้วนะ คือถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเปิดไม่ได้เว้ยทุกคน ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเปิดไม่ได้เว้ยทุกคน เราต้องขึ้นไปนะครับ เอาไหมอ่ะ ก็คงจะเข้าใจเนาะแต่ละคนนะครับ คงไม่เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แน่มาอยู่กับเราเด่นนะ เป็นรหัสไม่ใช่รหัสของผมนะครับ รหัสของคนอื่น <laughs> ก็วันนี้นะครับก็มาแป๊บเดียวนะครับ เพราะมันเป็นคลิปง่าย ๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ผมสอนอะไรก็เดี๋ยวจะสอนนะครับ ตั้งใจว่าจะไม่เข้าแล้วนะแอปเนี่ย เอ้ก็ยังใจผมเข้าอีกนะ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย